สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับมาพบกับบักลาอีกแล้วนะครับวันนี้จะมา cover cover นะครับเพลงนะครับรจนาหนีนำเงาะป่านะครับตามด้วยสังทองลองใจรจนาเลยจ้าเลยจ้าเพื่อเป็นการเสียเวลาฟังเลยเลยจ้าเลยจ้าคิดดีแล้วบ่น้อน้องรจนาจะมาอยู่ร่วมชายคากับเงาะป่าบ้าใบจังอายอายอย่ากังวลน้องฮักคนนั้นที่หัวใจถึงใครจะมองว่าอายผู้ให้น้องเห็นอายเป็นชายรูปงามอายต่อยต่ำดังกาดำไรสักดินาเจ้าเปียบพองบนฟ้าบ่ควรคู่กาเงาะป่าจังอายทอมในน้อยน้อยน้องกะสิอยู่กินเผือกคือหนูแต่หนูก็ยังบ่ตายกินข้าวบายเกลือเสือโลดว่าน้องกินได้ลำบากยากคายเต็มใจในอยู่กับพี่เว้าอีหลีบ่น้อน้องรจนาขอสาบานต่อฟ้าทุกวาจาเว้ามาจากใจอายก็สาบานต่อหน้าธรณียิ่งใหญ่สาบานยังไงจะหาเจ้าไปจนตายจากตา
น้องก็เป็นหญิงธรรมดาบ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอ้าย ครบทุกส่วนเรื่องของร่างกาย มา
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า เอาไหมเอาไหมเสียงปืนยิงขึ้นฟ้าบ่ได้ยินติ
เมามาเจียว
เมานิดเดียวเลย
เมาบ่เมาดิ
บ่เมา มาจากไหนเลย